สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักกายภาพบำบัดของศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านผู้สูงอายุที่มารับการผ่าตัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล วีดีทัศน์ที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นการฝึกออกกำลังกายของผู้สูงอายุค่ะ
การออกกำลังกายแบบช่วยทำการเคลื่อนไหวข้อต่อ เพื่อช่วยป้องกันการยึดติด เพิ่มการไหลเวียนโลหิต ทำให้การเคลื่อนไหวดีขึ้น และช่วยลดอาการปวดบริเวณข้อต่อ กรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้ ผู้ดูแลจะต้องช่วยบริหารกล้ามเนื้อและข้อต่อทุกข้อที่ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และกระตุ้นให้ผู้ป่วยพยายามเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อและข้อต่อนั้นๆร่วมด้วย การออกกำลังกายแบ่งเป็นกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อขา เริ่มจากการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขน ท่าที่หนึ่ง ยกแขนขึ้น ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อศอก และมืออีกข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อมือของผู้ป่วย ค่อยๆยกแขนขึ้นทางด้านหน้า ให้แขนแนบบริเวณใบหู หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของการเคลื่อนไหว ค่อยๆยกเอาแขนลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับแขนอีกข้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สอง กางแขนออก ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อศอก และมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณข้อมือของผู้ป่วย ค่อยๆกางแขนออกด้านข้าง ให้แขนแนบบริเวณใบหู หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของการเคลื่อนไหว ค่อยๆเอาแขนลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับแขนอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สาม ชกแขนไปด้านหน้า ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อศอก และมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณข้อมือของผู้ป่วย ค่อยๆเหยียดแขนชกขึ้นไปทางด้านหน้าจนสุดแขน ค่อยๆงอแขนกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับแขนอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่ กระดกข้อมือขึ้น ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อมือและมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณมือของผู้ป่วย ค่อยๆกระดกข้อมือขึ้นและลงช้าๆ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับแขนอีกข้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้า กำแบนิ้วมือ ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อมือ และมืออีกข้างหนึ่งประกบด้านหลังมือของผู้ป่วย กำมือของผู้ป่วยให้สุด และค่อยๆเหยียดนิ้วมือของผู้ป่วยออก ให้อยู่ในลักษณะแบมือ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับแขนอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อมาเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อขา ท่าที่หนึ่ง ยกขาขึ้น เข่าเหยียดตรง ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อเข่าของผู้ป่วย ค่อยๆยกขาขึ้นมาด้านบน โดยลักษณะเข่าเหยียดตรง หรือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาของการเคลื่อนไหว ค่อยๆลดขาลงกลับไปในท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบจะมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับขาอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สอง กางขาออกด้านข้าง ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่ง จับบริเวณข้อเข่าของผู้ป่วย ค่อยๆกางขาออกด้านข้าง โดยลักษณะเข่าเหยียดตรง หรือประมาณ สี่สิบห้า องศาของการเคลื่อนไหว ค่อยๆลดขาลงกลับไปในท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบจะมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับขาอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สาม งอเหยียดเข่า ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณใต้ข้อเข่าของผู้ป่วย ค่อยๆงอเข่าเข้าหาลำตัว ค่อยๆเหยียดขาลงกลับไปในท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบจะมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับขาอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สี่ ตั้งขาหมุนสะโพกเข้าออก ให้ผู้ดูแลจับขาของผู้ป่วยตั้งขึ้น ใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณข้อเข่าของผู้ป่วย ค่อยๆหมุนสะโพกเข้าและออกช้าๆ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบจะมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับขาอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ห้า กระดกข้อเท้าขึ้น ให้ผู้ดูแลใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณข้อเท้า และมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณส้นเท้าของผู้ป่วย โดยให้นิ้วทั้งสามของผู้ป่วยอยู่กึ่งกลางแขนของผู้ดูแล ค่อยๆกระดกข้อเท้าขึ้น จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ รอบละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งของการออกกำลังกาย จนถึงวันละ สามถึงสี่ รอบ โดยระหว่างรอบจะมีระยะพัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วสลับทำกับขาอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ